ดึกดื่นค่ำคืนก็บ่เว้นนะครับ ถ้าคนเฮาตั้งใจจะทำอย่างสักอย่างนึ่ง เหมือนกับใจ๋ผม ตั๋วผม ความรู้สึกของผม และจิตวิญญาณของผม ตี้ตั้งใจ๋จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับปี้น้องจาวไฮ่จาวสวนกั๋นทุกคนนะครับเนาะ ไถ่ถามกั๋นมานะครับ หลายสายขนาดเลยนะครับ ลำไยเปลือกแดงเป๋นเพราะอะหยังนะครับ คำถามนี้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ลำไยเปลือกแดงนะครับ มันบ่งบอกว่ามันเริ่มขยายตั๋วแล้วครับ บ่ต้องตกใจ๋เนอะ นะ บ่ต้องตกใจ๋ ผมบอกให้เลยว่า บ่ต้องตกใจ๋ ใส่น้ำ ใส่ปุ๋ยต๋ามตี้ผมบอก วันไหน เวลาไหน ควรใส่น้ำ วันไหน เวลาไหนควรใส่ปุ๋ย วันไหน เวลาไหน ควรตี้จะพ่นยา ก็ทำต๋ามตี้ผมบอก โดยเฉพาะว่าหลายท่าน FC มือใหม่หลายท่านตกใจ๋ว่าลำไยเปลือกแดงนะครับ บ่ต้องตกใจ๋ครับ นั่นแหละครับ คือบ่งบอกว่าลำไยเนี่ย จะเริ่มใหญ่ละนะ ขะแนมอัดน้ำเข้าไปเนอะ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงนะครับ นะ เฮาแกะดู ผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเนี่ย เม็ดในเปิ้นก็ดำละ เปลือกเปิ้นก็เริ่มแดงนะครับ และสูตรนี้นะครับ เต้าตี้คำนวณดูนะครับ ลำไยมกอี้แกะออกมาอาหารอย่างอี้นะครับ เม็ดในอย่างอี้แล้ว เปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนสูตรเป๋นปุ๋ยตั๋วสุดท้ายคือ 0060 บวกกับ 15 15 15 จัดได้เลยนะครับ ฟังปากนะครับ เปลี่ยนสูตรตั๋วสุดท้าย จัดได้เลยนะครับ นะ เพราะว่าต๋อนนี้ถ้าเป๋น เอาละความเป๋นจริงนะครับ คือใก้จะเถิงเส้นชัยแล้วนะ คือโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ จะเถิงเส้นชัยแล้ว คือเฮาต้อง แบบว่าอัดเข้าไปได้เลยนะครับ น้ำ ปุ๋ยนะครับ เต็มตี้นะครับ ตั๋วสุดท้ายอย่างตี้ผมบอกนะครับ 0060 บวกกับ 15 15 15 นะครับ ถ้าแกะดูแล้วหน่วยมกอี้ แกะดูแล้วเม็ดในสีอย่างอี้ จัดได้เลยนะครับ นะ ย้ำแหมกำนึ่งนะครับ 0060 บวกกับ 15 15 15 ปุ๋ยตั๋วสุดท้ายนะครับ นะ แล้วก็วันนี้เมื่อเจ๊าก็ ตั้งแต่เมื่อเจ๊านะครับ ได้ไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็แวะไปตี้พักผ่อนตี้น้ำโถงนะครับเนาะ ก็เห็นสายน้ำตี้ไหลไป แล้วก็เห็นผู้คนตี้มาพักผ่อนนะครับ หลายคนหลายท่านตี้เจอกั๋น ก็ทักทายกับอาจ๋ารย์ประสิทธิ์นะครับ ขอบคุณนักๆ นะครับ บ่ว่าจะเป๋นนักปั่นจักรยานเพื่อออกก๋ำลังก๋าย บ่ว่าจะเป๋นคุณหนูคุณน้อง FC วัยรุ่นนะครับ นะ ก็อยากจะบอกกับผู้คนว่าอาจ๋ารย์ประสิทธิ์ คนเมืองนะครับ ดีใจ๋นะครับตี้ได้มาพักผ่อนแล้วก็มาเจอกับปี้น้องหลายๆ ท่าน ตี้ น้ำทงวันนี้นะครับเนาะ มาจนถึงเมื่อค่ำเมื่อคืนนี้ก็คิดว่าเอ๊ะมีประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนนะครับ ว่าเอ๊ะเราควรจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยได้หรือยังถามไถ่กันเข้ามาลำไยเปลือกแดงเป็นเพราะอะไรยังนะครับเนาะก็อยากจะให้หมู่เฮาเข้าใจกันนะครับก็อย่างที่อธิบายชัดๆนะครับว่าลำไยเปลือกแดง มาต้องตกใจนะครับ นี่คือการบ่งบอกว่าลำไยจะเจริญเติบโตแล้วนะครับ เต็มที่ใกล้จะเต็มที่แล้วนะครับเนาะแล้วถ้าเราแกะดูเม็ดในมาหน่วยมกอี้นะครับและที่ผมส่องไฟให้ดูเนี่ยครับนะหน่วยขนาดนี้นะเมื่อคืนผมยังมาส่องไฟให้หมู่เฮาดูนะครับ ว่าระยะแบบนี้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยได้เลยนะครับ อย่างที่ไฟผมส่องให้ดูนี่นะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยได้เลย จัดได้เลย0060บวกกับ15 15 15เนอะนะ FC ของผมอยู่ที่ไหนกันพ่อครับ นะละปูน ลี้นะครับเจียงไฮ้นะครับเป้า นะ ตั้งไหนพ่องพะเยานะครับ เวียงป่าเป้านะครับ หรือว่าจะเป็นตั้งลี้อะครับนะหรือว่าจะตั้งเป้ากานะครับ ส่งเสียงเข้ามาทักทายกันใต้คลิปอยู่ที่ไหนกันพ่องครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกัน FC ของผมอยู่ที่ไหนกันพ่อง พิมพ์เข้ามาทักทายกันใต้คลิปได้เลยนะครับ อาจารย์ประสิทธิ์ก็จะได้มีกำลังใจนะครับนะทิ้งท้ายคำคมไว้ว่า วันนี้ก็มาที่ตอนแม่เจ้าก็มาที่น้ำถงเนาะ ก็อยากจะบอกว่า ถึงแม้เขาจะขี่รถถีบ เขาจะขี่รถเครื่อง หรือเขาจะเดินเขาจะวิ่ง เขาจะปั่นจักรยาน หรือว่าเขาจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ถ้าเขามองที่เป้าหมาย เขาก็จะไปถึงเป้าหมายแน่นอน ขอเพียง ห้ามหมดศรัทธาในตัวเก่า ประสิทธิ์ คนเมืองจะอยู่เคียงข้างทุกคนตลอดไป พิมพ์ข้อความมาทักทายกันใต้คลิปพอแล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับประสิทธิ์ คนเมือง ขอบคุณและก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยครับ ขอบคุณครับ